ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในช่อง Captain Cast ครับผมนะครับกัปตันวันนี้ผมก็จะมา รีวิวเทศกาล Windblume นะครับ ก็มันก็จะมี quest ทั้งหมด สี่ ฉากก็ จะแจก Primogem ฟรี ทุกๆ หนึ่งร้อย อันนะครับ แต่ละฉาก แล้วก็จะมีร้านค้าที่เราต้องทำ กิจกรรม อันนี้นะครับ ยิงลูกโป่งแล้วก็บินเก็บดอกไม้ แล้วก็เล่นเพลงอันนี้นะครับ ผมก็จะมา ลองเล่น ยิงลูกโป่งอันนี้เลยนะครับ ก็วาร์ปไปเลยครับ โอเค เราก็มาถึงแล้ว เราก็ต้องใช้ตัวธนูในการยิงลูกโป่งครับ ก็จะ จำกัดเวลา ให้ ยิงลูกโป่งครับ เราก็ต้องยิงได้มากที่สุด ถ้าถ้าเล่นในคอมมันก็จะเล่นง่ายหน่อยครับ เพราะว่าใช้เมาส์ยิงเนี่ยครับ ไปเลย ก็ทำคอมโบให้ได้มากที่สุด จะได้คะแนนเยอะๆนี่ก็เสียคอมโบเลย แล้วก็ โอเค ก็ได้ทั้งหมด ห้าพันหก กว่าคะแนนนะครับ ก็จะได้ของพวกนี้มา เขาก็จะแจกนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกัน แล้วก็มันก็จะเป็น บินเก็บดอกไม้ แล้วก็เล่นเพลงนะครับ ก็ คูปองที่ได้มาเราก็จะซื้ออันนี้แลกได้ครับ แต่ยังไม่ถึงเวลา แล้วก็ จะมีตรงนี้ครับ สวนลึกลับพิศวงก็ ไปเข้าท้าทายได้ เขาก็จะแจก Primogem ฟรีครับ ก็ teleport ไปได้เลย แล้วก็แต่ละด่านมันก็จะมี สามกิจกรรมให้เล่นนะ มันก็จะสุ่มๆมา ก็ด่านสุดท้ายเราก็ตีกับ มันจะมีบอสให้ตีครับ เนี่ยเป็นรูนการ์ดครับ นี่ครับ มันก็จะ สุ่มนะครับ อันนี้ก็ เดินตามที่จำนะครับ สาม สี่ โอเค สี่ สี่ สี่ไปแล้วก็ ง่ายๆถ้าจำได้นะครับ โอเค ก็ได้ความเก่งกาจเพิ่มนะครับ ก็จะ ทำให้ตัวละครเรา มีพลังโจมตีขึ้นอัตราคิอะไรขึ้น โอเค อันนี้เราก็ต้องหลบนะครับ อู้อู้อู้ โอเค มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามเก็บดอกไม้เพื่อจะได้ความเก่งกาจเพิ่มขึ้นนะครับ ทำสแตท อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็แค่กระโดดไปนะครับ โอเค หมดแล้ว โอเค ก็ได้ สองค่านี้มาครับ ก็จะสู้กับพวกศัตรูง่ายขึ้นนะครับ มาดูกันนะครับ อ๋อ ก็ต้องบินนะครับ แล้วไงต่อ อ๋อ บินเก็บไอ้ พวกดอกไม้นี้นะครับ โอเค ครบสองร้อยนะครับ อ่า ถ้าเราทำเก่งความเก่งกาจเพิ่มขึ้นมันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รอรูนการ์ดเกิด
運命の
กำ กำจัดไอ้พวกตัวเล็กๆนี้ก่อนนะครับ อืม โอเค
西洋なる。よし、出発。くらえ。
ก็ เขาจะตายหมดแล้ว
みんなは俺が守無駄だ。
わめくがいい。
これが運命です。
ขี่ไปเลย เออตาย
星空が暗くなっていきます。
โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเค ลูมิกาดก็ตายแล้ว เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะ
ここだ。くだらない。
ふう。
ก็ โอเค ตายครับเวนติ
パタンキュー。
เดี๋ยวเราเอา โอเค ก็ผ่านแล้วครับ ก็จะได้ตัวสีฟ้ามา เดี๋ยวเอาไปแลกของในร้านค้าเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีของในร้านค้าให้แลกนะครับ มีธนูนะครับ แต่ผมว่าธนูนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมแนะนำให้ แลกพวก การพวกของที่เอาไปอัพอาวุธดีกว่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ได้ไป ทำกิจกรรม วินบูมนิดหน่อยนะครับ ก็จะมียิงลูกโป่ง แล้วก็ อันนี้เหลืออีกสองอันก็จะเป็น เก็บดอกไม้แล้วก็เล่นดนตรีนะครับ แล้วก็จะเป็นมินิเกม พวกนี้นะครับ ก็ได้ของมา เยอะอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ไปติดตามดูเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคลุงก็ตายแล้ว เหลือตัวนี้ตัวเดียว